แปดราชันผู้ปกครอง area ทั้ง แปด แห่งโลกกรูเม่พวกเขานั้นนะครับมีความแข็งแกร่งเหนือจินตนาการเป็นอย่างมากเป็นตัวตนที่น่ากลัวและอันตรายสุดๆกันไปเลยทีเดียวระดับความยากของพวกเขานั้นอยู่ในระดับ หกพัน ขึ้นไปและแต่ละตัวนั่นเองนะครับก็มีเอกลักษณ์และนิสัยที่เป็นของตัวเองเป็นอย่างมากวันนี้ Anidex นั้นจะพาเพื่อนๆนั้นเข้าสู่ประตูนะครับของหน้าสารบัญหน้าใหม่ของ Anidex อย่างเรื่อง TORIKO กันครับและก็แน่นอนแหละครับว่าเรื่องราวที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ก็คือเรื่องราวของแปดราชันในเรื่อง TORIKO กันครับ เอาละฮะกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Anidex ทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรร่วมๆกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะอย่างที่เราได้เกริ่นไปข้างต้นนะครับว่าวันนี้นั้นเราจะมาดูเรื่องราวของแปดราชันผู้ปกครอง area ทั้งแปดของโลกกรูเม่กันครับว่าพวกตัวละครเหล่านี้นั่นเองนะครับจะมีความสามารถอะไรกันบ้างแต่ก็ต้องขอเตือนมันอย่างเคยนะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะมีการพูดถึงรวมไปถึง spoil เนื้อเรื่องในอนิเมะรวมไปถึงมังงะนะครับจากเรื่อง TORIKO ด้วยครับหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่อยากโดน spoil นะก็กรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้ไปก่อนนะรวมไปถึงข้อมูลนะครับที่ทางเรานั้นถ้าเกิดรวบรวมมาเนี่ยมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนมาณที่นี้อีกด้วยทั้งนี้เองตัวของผมก็ขอชี้แจงก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังทำการรวบรวมข้อมูลจากเรื่อง TORIKO อยู่ดังนั้นแล้วนั่นเองนะครับเราจึงเสิร์ฟคลิปของแปดราชันออกมาเป็นข้อมูลแบบเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆนั้นพอหอมปากหอมคอกับเรื่องราวของ TORIKO กันก่อนนั่นเองครับถ้าเกิดพร้อมแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็ let's start it มาดูกันที่ราชันตัวแรกกันก่อนเลยครับกับราชันมังกรเดโรอุสครับเดโรอุสนั้นเป็นมังกรที่มาจากสายพันธุ์ที่เรียกว่าเดโรอุสนั่นเองครับตามชื่อของพี่แกเลยนะในเนื้อเรื่องเนี่ยไม่ได้มีการระบุเพศออกมานะครับว่าราชามังกรเดโรอุสนั้นเป็นเพศอะไรนะครับแต่ตัวของมันนั้นมีผิวสีน้ำตาลอ่อนโดยที่ตัวของมันนั่นเองนะครับมีระดับความยากอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ ความสูงของมันเนี่ยก็คือ สี่พัน เมตรครับหรือ สี่ กิโลเมตรจากพื้นดินนั่นเองเป็นผู้ปกครองนะครับโลกกูเม่ใน area ที่หนึ่งจากที่ได้ฟังมานั่นเองนะครับข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาเนี่ยก็แทบจะจินตนาการถึงความใหญ่โตของมันไม่ออกเลยแหละครับว่ามันนั้นจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่มากขนาดไหนกันแน่ลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งของมังกรเดโรอุสนะครับนั่นก็คือตัวของมันก็จะมีฟันซี่หนึ่งนะครับอยู่ในปากส่วนหน้าของมันนั่นเองซึ่งเป็นฟันที่มีความแข็งแกร่งและทรงพลังเป็นอย่างมากในเนื้อเรื่องนั่นเองนะครับได้มีการเปิดเผยว่ามีดทำครัวของโคมัตสึนั่นเองนะครับก็ทำมาจากเขี้ยวของเดโรอุสอีกด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับก็ไม่น่าจะใช่จากราชามังกรเดโรอุสครับแต่น่าจะเป็นเผ่าพันธุ์เดโรอุสตัวอื่นๆนะโดยการที่จะลับมีดที่ทำจากเขี้ยวของเดโรอุสนั่นเองนะครับก็จำเป็นจะต้องใช้ประกายดาวของเมลในการลับเท่านั้นครับและความสามารถของเดโรอุสนะครับที่ปรากฏออกมาให้เราเห็นในเนื้อเรื่องนั้นในมังงะเนี่ยก็คือ Extra Dimensional Razor หรือ Razor นอกมิตินั่นเองซึ่งมันนั้นจะทำให้เดโรอุสนั้นนะครับอ้าปากไว้และรวบรวมลำแสงจากลิ้นของมันจากนั้นก็จะทำการยิงออกไปอย่างรุนแรงซึ่งมันนั่นเองนะครับก็มีความสามารถในการทำลายล้างที่มหาศาลเหนือขนาดนับกันเลยทีเดียวล่ะครับนอกจากความแข็งแกร่งและพลังที่นับไม่ถ้วนแล้วเนี่ย เดโรอุสนั่นเองนะครับก็ยังมีความสามารถในการสัมผัสถึงภัยคุกคามรวมไปถึงการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศหรือภัยธรรมชาติที่กำลังจะเข้ามาอีกด้วยครับสิ่งนี้นั่นเองนะครับมันจึงทำให้ราชาของมังกรนั้นล่วงรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆทั่วโลกได้เลยแหละครับและด้วยความสามารถนี้เองก็ทำให้เผ่าพันธุ์ของราชามังกรและทายาทของเขานั้นรอดจากเหตุการณ์การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ได้นั่นเองครับแปดราชันตัวถัดมาก็คือ Wolf King ราชาหมาป่ากินเนสครับเป็นหมาป่านะครับที่เป็นสายพันธุ์ Battle Wolf ครับระบุเพศเนี่ยเป็นเพศชายนะระดับความยากของกินเนสนั้นอยู่ที่ระดับ หกพันห้าร้อยห้าสิบ ครับมีส่วนสูงอยู่ที่ ห้าสิบห้า เมตรหนัก สองหมื่น ตันครับเป็นผู้ปกครองโลกกรูเม่ใน area ที่สองตามตัวของมันนั้นจะปกคลุมไปด้วยขนสีน้ำเงินเข้มซึ่งแตกต่างจาก Battle Wolf ตัวอื่นเป็นอย่างมากเพราะตัวอื่นเนี่ยจะมีขนลักษณะที่สีขาวนะครับแล้วก็เป็นประกายเงินเล็กๆน้อยๆนะนอกจากนี้แล้วนั่นเองนะครับก็ยังมีความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นของ Wolf King Guinness นะครับนั่นก็คือตัวของเขานั่นเองจะไม่มีอุ้งเท้าเหมือนหมาป่าทั่วไปครับอุ้งเท้าของกินเนสนั้นจะมีลักษณะเป็นมือเหมือนกับมือของมนุษย์ในอดีตนั่นเองครับกินเนสนั้นได้รับเลี้ยง Knocking Master Jiro ในขณะที่ยังเป็นทารกอีกด้วยครับโดยมักจะให้อาหารไนโตรแก่เขาและกินเนสนั่นเองนะครับก็ยังเคยต่อสู้กับจิโร่อย่างจริงๆจังๆอีกด้วยทำให้กินเนสนั้นสูญเสียเขี้ยวด้านขวาของเขาไปจนเกือบหมดครับจากการตีกับจิโร่ในครั้งนั้นนะแต่ถึงแบบนั้นเองครับว่าเขาก็ไม่ได้มีความขุ่นเคืองคับแค้นใจอะไรกันกินเนสนั้นมีนิสัยที่ใจเย็นและสุขุมเป็นอย่างมากตัวของเขานั้นเองนะครับไม่แสดงอาการโกรธใดๆแม้จะถูกโจมตีใส่ก็ตามครับเขานั้นมักจะเฉยเมยเมื่ออยู่ต่อหน้าคนที่กินเนสรู้สึกว่าอ่อนแอกว่าตัวเองนอกจากนี้แล้วนั่นเองนะครับกินเนสก็ยังเป็นอีกหนึ่งราชันนะที่ตัวเขานั่นเองครับมีเหตุผลเคารพผู้ที่เป็นมิตรต่อเขาครับดังที่เราจะได้เห็นนะครับว่ากินเนสนั้นแบ่งปันข้อมูลให้กับพวก TORIKO และสตาจุนเกี่ยวกับศัตรูที่แท้จริงของพวกเขาอีกด้วยครับความสามารถของกินเนสที่ปรากฏให้เราเห็นในเนื้อเรื่องนั้นก็จะมีกินเนส Search ครับนั่นก็คือเมื่อกินเนสนั้นดมไปที่สิ่งไหนแล้วก็จะทำให้เขานั้นรับรู้ข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เขาดมทั้งหมดครับตั้งแต่สายพันธุ์เพศอายุถิ่นอาศัยบรรพบุรุษ ดี เอ็น เอ จนกระทั่งของโปรดที่ชอบกินกันเลยทีเดียวล่ะครับและความสามารถนี้มันก็ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่สิ่งมีชีวิตเท่านั้นนะสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะครับเมื่อโดนกินเนสดมแล้วเนี่ยก็จะทำให้ตัวของเขานั้นรับรู้ข้อมูลต่างๆของสิ่งนั้นๆได้เช่นกันครับโดยมันนั้นนะครับจะเป็นการดึงเอาข้อมูลจากสารอินทรีย์หรืออนินทรีย์ของเป้าหมายมานั่นเองครับก็นับได้ว่าเป็นความสามารถที่มีประโยชน์ในการแกะรอยค้นหาหรือต้องการรู้เรื่องราวอะไรบางอย่างเป็นอย่างมากแหละครับแต่ความสามารถนี้ก็ยังมีผลกระทบอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อกินเนสนั้นดมไปที่ใครแล้วมันจะทำให้สิ่งนั้นนะครับวิญญาณออกจากร่างชั่วคราวอีกด้วยครับความสามารถถัดไปของกินเนสนะก็คือกินเนส Cannon เป็นการที่กินเนสนั่นเองนะครับจะทำการกระแทกอุ้งเท้าของเขาใส่ศัตรูอย่างรุนแรงซึ่งมันนั่นเองนะครับก็มีความรุนแรงถึงทำให้โลกนั้นเกิดการกระเพื่อมกันเลยทีเดียวก็เรียกได้ว่าพี่แกตืบทีนึงโลกก็สั่นไหวกันทีนึงแหละครับความสามารถถัดไปก็คงจะเป็นความเร็วของพี่แกแหละครับอย่างที่เราพอจะรู้กันดีนะครับว่าสายพันธุ์ Battle Wolf นั้นมีความโดดเด่นทางด้านความเร็วเป็นอย่างมากกินเนสนั่นเองครับก็เรียกได้ว่าความเร็วของเขานั้นอยู่ในอันดับต้นๆของแปดราชันแน่นอนครับและอีกหนึ่งความสามารถของกินเนสนั่นเองครับที่เรานั้นจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ ก็คือการหอนครับกินเนสนั่นเองนะครับสามารถส่งเสียงหอนนะครับที่ทรงพลังออกมาได้ซึ่งมันนั้นก็จะก้องกังวานไปทั่วโลกกันเลยทีเดียวล่ะครับแปดราชาตัวถัดไปครับราชาอีกา Emperor Crow ครับซึ่งเป็นอีกาที่มาจากสายพันธุ์ Emperor Crow นะครับปกครอง area ที่สามแห่งโลกกรูเม่นั่นเองและยังปกครองท้องฟ้าทั้งหมดอีกด้วยระดับความยากอยู่ที่ หกพัน ครับส่วนสูงของมันเนี่ยอยู่ที่ สามพัน เมตรและหนัก ยี่สิบห้า ล้านตันครับในฐานะที่เป็นอีกาจักรพรรดินั้นตัวของเขานั่นเองนะครับก็เป็นนกขนาดมหึมาที่มีขนสีแดงเข้มขนาดของเขานั้นนะครับใหญ่โตมากจนคนที่อยู่ข้างใต้ตัวของมันนั้นจะมองว่าตัวของปีกตัวหรืออะไรก็ตามนะครับของราชาอีกา Emperor Crow นี่เองนะครับคือท้องฟ้าในตอนกลางคืนกันเลยทีเดียวพลังความสามารถของ Emperor Crow นั่นเองนะครับแข็งแกร่งมากๆกันเลยทีเดียวมีความสามารถก็คือเขานั้นสามารถยิงลำแสงนะครับความอยากอาหารที่ทรงพลังออกจากปากได้นอกจากนี้แล้วนั่นเองนะครับยังใช้ท่าที่เรียกว่าเงาจักรพรรดิได้อีกด้วยครับซึ่งมันนั้นจะทำให้ใครก็ตามที่โดนเงาของ Emperor Crow เนี่ยกระทบเข้าไปครับทำให้ผู้นั้นนั้นสูญเสียความนึกคิดและตายลงไปได้ในที่สุดครับก็เรียกได้ว่าพี่แกนอกจากตัวใหญ่แล้วเงาพี่แกเนี่ยก็ยังเป็นอันตรายอีกด้วยนะแถมตัวของเขานั่นเองนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งความสามารถของ Emperor Crow ครับที่เรียกได้ว่าหลบเลี่ยงได้ยากมากๆเพราะว่าไม่ว่าจะหลบจากฝั่งไหนของ Emperor Crow นั้นก็จะต้องโดนเงาของเขาอย่างแน่นอนครับนั่นก็คือ Emperor Crow นั่นเองนะครับจะทำการสร้างดวงอาทิตย์ขนาดเล็กขึ้นมาเพื่อใช้ในการสะท้อนเงาไปในทิศทางที่ต้องการนั่นเองอีกหนึ่งความสามารถของเขานะครับก็คือเมื่อ Emperor Crow นั่นเองครับกระพือปีกออกไปนั้นมันจะทำให้เกิดเป็นแรงลมพิษนะครับพุ่งใส่ศัตรูได้อีกด้วยครับก็นับได้ว่านอกจากตัวใหญ่แล้วก็ยังมีพิษสงหลายอย่างมากๆกันเลยล่ะครับเป็นอีกหนึ่งแปดราชันนะที่น่ากลัวไม่น้อยกันเลยล่ะแปดราชันตัวถัดไปครับราชางู Mother Snake ครับเป็นงูที่มาจากสายพันธุ์ Mother Snake นะปกครอง area ที่สี่สวนของโลกกรูเม่นั่นเองระดับความยากเนี่ยอยู่ที่ หกพันสามร้อยสิบ ความยาวนะครับ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรหนัก หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านล้านตันครับด้วยขนาดและความยาวของ Mother Snake ที่เราบอกมานั้นมันก็ทำให้ Mother Snake นั่นเองนะครับสามารถพันรอบโลกได้สบายๆกันเลยทีเดียวและตัวของ Mother Snake นั่นเองครับยังเป็นสัตว์ร้ายที่ใหญ่ที่สุดในเรื่อง TORIKO อีกด้วยโดยเพียงส่วนเดียวของร่างกายนั้นก็จะมีขนาดใหญ่มากๆนะครับจนคล้ายกับกำแพงขนาดมหึมากันเลยทีเดียวผิวหนังและเกล็ดของ Mother Snake นั้นมีสีชมพูครับในท้องของ Mother Snake นั้นจะมีลักษณะเป็นทุ่งดอกไม้ซึ่งนับว่าเป็นสถานที่ที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งกันเลยทีเดียวอีกทั้งในท้องของเขานั้นยังเต็มไปด้วยวัตถุดิบที่มาจากนอกโลกอีกด้วยครับเพราะตัวของ Mother Snake นั้นสามารถยืดตัวออกไปกลืนกินสิ่งต่างๆที่อยู่นอกโลกได้นั่นเอง Mother Snake นั้นมีความโดดเด่นในเรื่องการเคลื่อนที่เร็วเป็นอย่างมากถึงขนาดที่ว่าผู้ที่ถูก Mother Snake กินเข้าไปนั้นแทบจะไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียวล่ะครับว่าตัวเองนั้นถูกกินเข้าไปแล้วแม้ว่าขนาดตัวนั้นจะใหญ่แต่ตัวของเขานั่นเองนะครับก็สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่ากับความเร็วของแสงกันเลยล่ะครับนอกจากนี้หากพื้นที่ไหนนะครับที่ Mother Snake เลื้อยผ่านนั้นก็จะเกิดเป็นภัยพิบัติ Mother Tornado ซึ่งเป็นพายุทอร์นาโดที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากจะเกิดเป็นสภาพอากาศที่เลวร้ายและคงอยู่เป็นระยะเวลานานกันเลยล่ะครับในพื้นที่นั้นจนทำให้พื้นที่ตรงนั้นนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นสถานที่อันตรายมากๆกันเลยล่ะนอกจากนี้ล่ะครับ Mother Snake นะก็ยังมีอีกความสามารถหนึ่งก็คือน้ำย่อยที่ทรงพลังครับสามารถย่อยสสารได้ทุกชนิดสามารถใช้ท่าที่เรียกว่า Mother Lock นะครับเป็นการที่ Mother Snake นั้นจะทำการพันตัวเป็นก้อน จนกลายเป็นลูกบอลขนาดใหญ่นะครับเพื่อเพิ่มความทรงพลังของน้ำย่อยนั่นเองมาเธอร์สเน็กนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกได้ว่าน่าพิศวงเป็นอย่างมากว่ากันว่าใครนั่นเองนะครับได้เห็นใบหน้าของมาเธอร์สเน็กนั้นก็จะต้องทำการตายหรือโดนกินแน่นอนล่ะครับแปดราชันตัวถัดไปครับราชากวางสกายเดียครับเป็นกวางที่มาจากสายพันธุ์สกายเดียนะปกครอง area ที่ห้าของโลกกรุเม่ครับและคอยปกครองนิวนะอาหารจานเนื้อของอาคาเซียอีกด้วยราชากวางนั้นมีระดับความยากอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยห้าสิบ ส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เมตรครับและหนัก แปด ล้านล้านตันกันเลยทีเดียวราชากวางนั้นมีผิวสีส้มครับบริเวณหลังของเขานั้นจะมีป่าที่ถูกเรียกว่า Food Region Forest ครับเป็นป่าที่กว้างใหญ่และลึกลับรวมไปถึงมีต้นไม้แปลกๆอยู่เป็นจำนวนมากอีกด้วยขาของสกายเดียนั้นจะมีทั้งหมดอยู่สิบสี่คู่ครับนับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่โตเป็นอย่างมากนะมีขาตั้งสิบสี่คู่นิสัยของสกายเดียนั้นตัวของเขานั่นเองครับจะเป็นกวางที่รักสงบและอ่อนโยนที่สุดในหมู่แปดราชันกันเลยล่ะครับโดยเหล่าสัตว์ที่อาศัยอยู่ในป่าบนหลังของสกายเดียนั้นจะร่วมมือกันต่อสู้กับผู้ลุกลานที่เข้ามานะครับเพราะพวกมันนั้นไม่อยากจะให้สกายเดียนั้นจะต้องโกรธนั่นเองครับมันก็สื่อได้แหละครับว่าหากสกายเดียโกรธนั้นก็จะเกิดหายนะขึ้นมาเยือนน่ะนะสกายเดียนั้นสามารถปล่อยลำแสงความอยากอาหารออกมาทางปากที่มีความรุนแรงมหาศาลได้ครับนอกจากนี้แล้วสกายเดียนั้นก็ยังมีความสามารถในการสร้างมิติพิมุกนะครับที่หากใครนั้นอยู่ในมิตินั้นก็จะต้องถูกเร่งเวลาไปจนตายโดยที่ไม่ทันรู้ตัวอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวหรอกครับแปดราชันตนถัดไปครับราชาวานวานคิงมูนครับเป็นสัตว์สายพันธุ์ของวานหลุมดำที่ทรงพลังมากที่สุดครับโดยว่ากันว่ามีอำนาจสูงที่สุดในหมู่แปดราชันกันเลยทีเดียวมูนนั้นปกครอง area ที่หกของโลกกรูเม่ครับซึ่งเป็นทวีปแห่งทะเลอาศัยอยู่ในสามเหลี่ยมทมิฬครับลักษณะของราชาวานมูนก็คือจะมีครีบที่อกยาวสองคู่และหางที่คดเคี้ยวครับลำตัวส่วนบนนั้นจะมีลักษณะเป็นพื้นผิวที่ขรุขระเล็กน้อยคล้ายๆกับพื้นผิวของดวงจันทร์มีน้ำหนักเนี่ยถึง หนึ่งจุดห้า ล้านล้านตันนะส่วนสูงเนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เมตรและยาว หนึ่งหมื่น เมตรครับความน่ากลัวของราชามูลก็คือมันนั้นจะสามารถดูดกลืนทุกสิ่งเข้าไปได้แม้แต่แสงก็ไม่รอดครับกับถูกดูดกลืนไปได้จนหมดและทุกสิ่งที่ถูกมูลดูดกลืนเข้าไปนั้นก็จะถูกส่งตรงไปยังโลกวิญญาณทันทีครับและอย่างที่เราได้บอกไปนะว่ามูลนั้นอาศัยอยู่ที่สามเหลี่ยมทมิฬซึ่งในบริเวณนั้นเองนะครับมูลก็จะทำการดูดกลืนทุกสิ่งที่กระทบยังพื้นผิวสีดำสนิทนั่นเองครับซึ่งเนื้อเรื่องในตรงนี้นั่นเองนะครับก็นับได้ว่าเป็นอีกเนื้อเรื่องส่วนสำคัญนะของเรื่อง TORIKO ใน part ของมังงะกันเลยทีเดียวล่ะครับมาต่อกันเลยนะครับกับแปดราชันตัวถัดมาครับนั่นก็คือราชาวานอนแบมมิน่าครับแบมมิน่านั่นเองนะครับเป็นลิงสายพันธุ์บอลลูนนะหรือกินตาแมนดิวนะครับผู้ปกครอง area ที่เจ็ดของโลกกรุเม่นั่นเองสถานที่ที่เต็มไปด้วยลิงฉลาดและแข็งแกร่งมากกว่า ห้าพัน ล้านตัวอันท่าของแบมมิน่านั่นเองนะครับนั่นก็คือแพรครับอันเป็นซุปนะครับใน full course ของอาคาเซียอีกด้วยแบมมิน่านั้นเป็นลิงเพศชายครับมีระดับความยากอยู่ที่ หกพัน สูง หนึ่ นึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรครับแต่หนักเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า ตันกันเลยทีเดียวในอดีตนั่นเองนะครับแบมบิน่านั้นมีชื่อว่าแบมบิโนโดยที่เขานั่นเองนะครับมีคนรักเป็นลิงที่มีชื่อว่าแบมบิน่าครับซึ่งทั้งคู่นั้นรักกันอย่างสุดซึ้งจนต่อมานั้นเมื่อแบมบิน่านั่นเองนะครับได้เสียชีวิตแบมบิโนนั้นจึงได้สร้างสุสานอันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักให้กับแบมบิน่านั่นก็คือภูเขา หนึ่งร้อย จี นั่นเองครับโดยภูเขา หนึ่งร้อย จี นั้นจะมีแรงโน้มถ่วงที่สูงมากมันนั้นจะดูดเอาส่วนผสมมากมายนะครับไปรวมกันจนใหญ่โตเป็นภูเขานะครับเพื่อเป็นเครื่องบรรณาธิการแก่คนรักของเขาตลอดไปนั่นเองครับอีกทั้งตัวของแบมบิโนนั้นนะครับก็ยังได้เอาชื่อของคนรักของเขาอย่างแบมบิน่ามาเป็นชื่อของตัวเองด้วยครับและแบมบิน่านั่นเองนะครับก็อาศัยอยู่ที่ภูเขา หนึ่งร้อย จี เพื่อทำการปกป้องหลุมศพของคนรักของเขาตลอดไปครับแบมบิน่านั้นมีลักษณะนิสัยขี้เล่นเป็นอย่างมากจนตัวของเขานั้นถูกตั้งชื่อได้ว่าเป็นตัวปัญหาในหมู่แปดราชันกันเลยทีเดียวล่ะครับแบมบิน่านั้นจะเล่นคนเดียวอยู่ตลอดแหละครับเหมือนกับไม่มีใครคบอ่ะนะเนื่องด้วยพละกำลังที่มหาศาลของเขานะครับมันจึงทำให้ไม่มีใครนั้นสามารถเล่นกับเขาได้เลยคนที่เล่นได้นั้นนะครับจะต้องตายทันทีโดยไม่ทันได้รู้ตัวด้วยซ้ำครับเพราะแบมบิน่านั้นเรียกได้ว่าเป็นลิงที่เล่นแรงมากๆในโลกนั้นนะครับว่ากันว่ามีปรากฏการณ์ครั้งหนึ่งที่เรียกว่าภูเขาหินกระโดดเป็นการที่ภูเขาหินนะครับขนาดสูงใหญ่เนี่ยถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนั้นกระเด็นไปตามพื้นผิวของน้ำนะครับด้วยความเร็วหนึ่งมัคเป็นระยะเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์ครับซึ่งปรากฏการณ์ที่ว่านั่นเองนะครับมันก็เป็นการแก้เบื่อของแบมบิน่าที่ขว้างภูเขาให้กระเด็นนะครับไปตามน้ำนะฮะจนเมื่อผ่านไปหนึ่งสัปดาห์แล้วเนี่ยภูเขานั้นก็จะวนรอบโลกพอดีและมันนั่นเองนะครับก็จะถูกกัดเซาะจนกลายเป็นเพียงก้อนหินเล็กๆเท่านั้นครับนอกจากนี้แล้วแบมบิน่านั้นก็ยังชื่นชอบในการเต้นระบำเป็นอย่างมากด้วยเพราะมันนั้นทำให้เขานึกถึงตอนที่เขานะเคยเต้นระบำกับคนรักของเขาและการเต้นระบำนั่นเองนะครับก็ยังเป็นวิธีการเก็บผลแพรนะที่ลูกอัณฑะของเขาอีกด้วยครับแต่ว่าจะต้องเต้นให้ถูกจังหวะของแบมบิน่านะจึงจะสามารถเก็บแพรได้อย่างสมบูรณ์นอกจากนี้แล้วแบมบิน่านั่นเองนะครับก็ยังมีพฤติกรรมแปลกๆก็คือเมื่อเขานั้นนะครับต้องการจะนอนหลับเขาจะทำการกระโดดไปในอวกาศและนอนครับนอกจากนั้นแล้วตัวของเขานั้นก็จะถูกแรงดึงดูดของภูเขาร้อยจีดูดให้เขากลับมายังพื้นของโลกเมื่อถึงพื้นของโลกแล้วก็จะตื่นพอดีอีกด้วยครับร่างกายของแบมบิน่านั้นจึงเรียกได้ว่าแข็งแกร่งเป็นอย่างมากอีกทั้งหางของเขานั่นเองนะครับก็ยังสามารถตัดภูเขาลูกใหญ่ๆได้สบายกันเลยล่ะครับซึ่งในมังงะเนี่ยก็เรียกได้ว่าป่วน TORIKO เป็นอย่างมากเลยครับพี่แบมบิน่าของเราเนี่ยแต่ละคนนี่แทบแหกกันเลยและเรานั่นเองนะครับก็มาถึงราชันตัวสุดท้ายครับนั่นก็คือราชาม้าเฮราเคลสนั่นเองครับราชาม้าเฮราเคลสนั่นเองครับเป็นม้าสายพันธุ์ฮีรักนะครับปกครอง area ที่แปดครับเป็นเพศเมียนะระดับความยากอยู่ที่ หกพันสองร้อย และส่วนสูงอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน เมตรหนักอยู่ที่ สองล้านล้านตันครับผิวของเฮราเคลสนั้นจะมีสีเขียวอมน้ำตาลครับนิสัยของเฮราเคลสเนี่ยโดยปกติแล้วจะสงบนิ่งซึ่งปกติเนี่ยเธอนั้นจะใช้ชีวิตอยู่ที่เนินฮอสคิงครับโดยกินอาหารจากต้นแอร์เฮราเคลสนั้นปกติแล้วไม่จำเป็นจะต้องกินอาหารนะครับโดยเธอนั้นจะกินอากาศเป็นอาหารซะทั่วไปนะการหายใจเพียงครั้งเดียวนะก็จะทำให้เฮราเคลสนั้นมีชีวิตอยู่ได้นานนับเดือนกันเลยทีเดียวแต่เธอนั้นเองนะครับก็ต้องการออกซิเจนจำนวนมากในการหายใจแต่ละครั้งครับ การหายใจออกเพียงเล็กน้อยนั้นก็ทำให้อากาศบริเวณโดยรอบนั้นเต็มไปด้วยมลพิษอย่างมหาศาลส่วนในด้านความสามารถนั่นเองครับเฮราเคสนั้นก็สามารถปล่อยกระสุนลมที่มีพลังทำลายล้างสูงจากจมูกใส่ศัตรูได้ครับนอกจากนี้แล้วเฮราเคสนั้นเหยียบไปที่ไหนนั้นก็จะเกิดเป็นรอยเท้าที่นั่นในรอยเท้านั้นก็ยังจะคงมีแรงเหยียบกดดันเอาไว้นานถึง หนึ่งพัน ปีกันเลยล่ะครับแต่หากเธอนั้นเหยียบที่พื้นดินด้วยใจที่ยินดีแล้วดินที่เธอเหยียบนั่นเองนะครับก็จะเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากและอีกความสามารถหนึ่งของเฮราเคสก็คือการฟื้นฟูร่างกายโดยที่เธอนั้นถูกผ่าแบ่งร่างออกเป็นชิ้นส่วนเล็กๆและชิ้นส่วนเล็กๆเหล่านั้นนั่นเองนะครับก็สามารถฟื้นฟูร่างใหม่ให้กับเธอได้อีกด้วยครับก็เป็นความสามารถของเฮราเคสนะอย่างไรก็ตามนะครับบทบาทของเฮราเคสเนี่ยก็มีต่อพวก TORIKO ไม่น้อยกันเลยล่ะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งราชันนะที่แสบสันบันเทิงสีเป็นอย่างมากเลยล่ะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้แบบว่าแสบสันเท่าราชาลิงสักเท่าไหร่แต่ระดับความยากนะครับในการทำภารกิจของพวก TORIKO ในเขตของราชาม้าเฮราเคสนั้นก็หนักเอาเรื่องกันเลยล่ะครับเอาละครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของแปดราชันผู้ปกครอง area ทั้งแปดแห่งโลกกรูเม่แหละครับที่ทางเรา Anidex นั้นได้รวบรวมมาเพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันครับอย่างไรก็ตามนะครับผมข้อมูลที่ทางเรานั้นได้นำมานะครับอาจจะไม่ได้ยุ่งกับส่วนของเนื้อเรื่องที่ได้บอกว่าเฮ้ยตัวละครว่าราชันแต่ละตัวนะครับมีบทบาทอะไรต่อเนื้อเรื่องกันบ้างแต่ว่าทางนี้เองนะครับเดี๋ยวน่าจะอยู่ใน part นะครับของตัวละครตัวอื่นมากกว่าหรืออาจจะอยู่ใน part ของ area ทั้งหมดนะครับในเรื่อง TORIKO นั่นเองนะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีบทบาทของราชันแต่ละตัวเนี่ยปรากฏเข้าไปด้วยนะครับและหากข้อมูลที่ทางเรานั้นได้รวบรวมมามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะรวมไปถึงเพื่อนๆนั่นเองนะครับสามารถใส่แท็กเวลาเพื่อเพิ่มเติมหรือแก้ไขข้อมูลที่ทางเรานั้นตกหล่นไปได้อีกด้วยครับสำหรับวันนี้เนี่ยหมดเวลาของพวกเราลงแล้วล่ะครับแน่นอนล่ะครับว่าเนื้อหาหลังจากนี้นั้นจะเป็นเรื่องราวนะครับของ TORIKO นะรวมไปถึงเรื่องเจ็ดบาปนะครับที่ตอนนี้นะข้อมูลนั้นน่าจะครบหมดแล้วนะสำหรับเรื่องเจ็ดบาปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการอัปเดตเป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบสอง ให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันครับเกี่ยวกับกว่าจะมาเป็นตัวละครนั้นๆนะครับเอาละครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ See you again later สวัสดีครับ